พระธาตุเชิงชุมคูบ้าน พระตำหนักภูพานคูเมือง งามลือเรื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเป็นคำขวัญประจำจังหวัดสกลนครของเฮาครับ เมื่อนี้ครับผมอ้ายออนเดอะเลาะครับ พาพี่พาน้องครับมาเลาะนะครับเนาะตอนนี้เฮากำลังสิขี่รถเข้าในเมืองครับพี่น้อง เป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือว่าเฮาอยากพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ่งนะครับ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่สวยงามอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดสกลนครของเฮาครับพี่น้อง นั่นก็คือครับเฮากำลังสิมุ่งหน้าไปที่เอ่อวัดป่าสุทธาวาสครับหม่องนี้ครับมีตำนานมีเรื่องเล่าวที่สำคัญและเป็นเรื่องเล่าวที่พี่น้องหลายผู้หลายคนทั่วประเทศ หรือว่าต่างประเทศเขาอาจสิฮู้ก็ได้ครับ เพราะว่าหม่องนี้ครับเป็นวัดเก่าแก่ครับพี่น้องที่สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาเนาะครับเนาะได้มาปฏิบัติธรรมนะครับ หลายรูปนะครับ มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ มาจำวัดอยู่นี่นะครับ แล้วก็ได้ละสังขารครับละสังขารอยู่นี่ก็มีคือกันครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมสิพาพี่พาน้องครับ ได้ไปเบิ่งไปกราบไหว้สักการะนะครับเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาครับ หรือว่าหลายผู้หลายคนอาจจะอาจสิรู้จักว่าเป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานครับพี่น้อง ถือว่าเป็นครูใหญ่สายกรรมฐานของเฮาครับ นั่นก็คือองค์หลวงปู่มั่นครับ พี่น้อง องค์หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเนาะเพิ่นก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ เกจิอาจารย์นะครับ สายกรรมฐานรูปหนึ่งครับที่มีลูกศิษย์ลูกหาหลายครับ พี่น้อง ปฏิปทาในการปฏิบัติเพิ่นก็หลายผู้หลายคนครับก็เคารพนับถือนะครับเนาะเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานครับ ซึ่งในวัดป่าสุทธาวาสนะครับเนาะนอกจากสิมีอ่าพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นแล้วนะครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่หลุยครับพี่น้องอ่าหลวงปู่หลุยนี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มั่นนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ครับเฮาสิพากันไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะบางคนอาจจะยังบ่ได้เคยมาครับ บางคนอาจจะเคยมาแล้วนะครับเนาะเฮาก็สิได้ไปเบิ่งครับ ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งว่า เวลาเฮาไปวัดไปกราบสักการะเพิ่นน่ะเฮ็ดจังไดแน่เนาะครับเนาะอ่าตอนนี้ครับอยู่ในเส้นถนน ถนนเสรีไทยครับพี่น้องเป็นสี่แยกครับ ตรงไปนี่เฮาสิเข้าในเมืองนะครับเนาะเป็นหยังผมคือมาเส้นนี้ครับพี่น้องเพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นเส้นตรงที่บ่ซับซ้อนครับ ถ้าเฮาตรงมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฮอดสี่แยกบายพาสเฮาบ่ต้องเลี้ยวครับเฮาตรงเข้ามาเลยนะครับเนาะมันก็สิเป็นเส้นเข้าในเมืองครับ แต่ก่อนสิฮอดในเมืองครับมันสิมีทางแยกนะครับเนาะทางเข้าวัดนะครับ ทางเข้าวัดเพิ่นสิบ่บ่ค่อยมีป้ายหรือว่าจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดนะครับ พี่น้อง ถ้าผู้ใดที่บ่ทันได้เคยมาก็ อ่าลองนะครับจับมาครับพิกัดดีๆครับพี่น้อง จับพิกัดดีๆหรืออาจจะจับพิกัดที่ศาลากลางก็ได้ครับศาลากลางจังหวัดสกลนคร นะครับเพราะว่าทางเลี้ยวเขามันจะอยู่ตรงข้ามกันครับพี่น้อง อืมครับ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปอันนี้คือเป็นแค่หนึ่งเส้นทางเนาะครับเนาะที่สิไปฮอดวัดป่าสุทธาวาสได้ โดยไม่สับสนนะครับ ถ้าไปทางอื่นหรือว่าเลี้ยวหลายหม่อง หลายซิกแซกนะครับหลายโค้งพี่น้องอาจสิ สับสนก็ได้ครับพี่น้อง ผมก็เลยพามาเส้นนี้เลยนะครับ พามาเส้นนี้เลยเขาก็ขี่รถบ่ไกลครับจากอ่า สี่แยกบายพาสมานะครับ ประมาณจัก สองถึงสาม กิโลครับพี่น้อง สองถึงสาม กิโลเมตร นะครับเนาะมันจะเป็นถนนเส้นนี้ครับถนนเส้น จะมุ่งหน้าไปศาลากลางนะครับทางเลี้ยวเข้าวัดมันจะอยู่ ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสกลนครนะครับ สองข้างทางของเฮาครับแถวนี้ก็จะมีร้านขึ้นชื่อนะครับร้านพวกเนื้อย่างเป็นร้านเตาถ่านนะครับ เขาใช้เนื้อโคขุนโพนยางคำครับ เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับของจังหวัดเฮานะครับก็ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อครับอย่างหนึ่งครับ ของแขกไปไทยมาเขาสิอยากซิมนะครับว่า เนื้อโคขุนโพนยางคำเนี่ยเป็นจังได ส่งออกทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีส่งออกต่างประเทศนำนะครับเนาะ วัดป่าสุทธาวาสนะครับวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร นี่ครับพี่น้อง สิเห็นเป็นป้ายนะครับสีน้ำเงินนะครับตรงสื่อสีขาวน้อยๆครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น นะครับเนาะ วัดป่าสุทธาวาสก็เป็นป้ายน้อยๆครับต้องสังเกตดีๆนะครับจะอยู่ ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสกลนครครับ เฮาก็สิ บ่ไกลครับพี่น้องตอนนี้ก็ แนมไปก็เห็นหัววัดแล้วครับ เดี๋ยวเรารอรถจักหน่อยครับตอนนี้รถ กำลังมาเยอะเลย โอ้รถหลายครับ ผมก็มาอยู่เรื่อยครับพี่น้องเพราะว่าบ่ไกลครับ มื้อใดว่างๆหรือเสาร์อาทิตย์ครับเราอยากเข้ามากราบพระ นะครับแถวในเมืองก็จะมีวัดป่าสุทธาวาสนะครับแล้วองค์พระธาตุเชิงชุมนี่ครับ หรืออยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจก็ ติดกับพระธาตุเชิงชุมก็จะมีหนองหานครับพี่น้องก็จะมีถนน หนทางสะดวกสบายให้พี่ให้น้อง นะครับเนาะซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินไปนั่งปิกนิก นะครับชมวิวบรรยากาศเย็นๆนะครับเบิ่งน้ำหนองหานเบิ่งนก เบิ่งปลาเบิ่งธรรมชาติครับอ่ะพี่น้องนี่ครับคือหัว วัด ป่าสุทธาวาสเนาะครับเนาะถ้าเข้ามาเสียนี่สิบ่ไกลเลยครับพี่น้อง อ่าตอนนี้เรามาถึง วัดป่าสุทธาวาสนะครับเปิดไฟเลี้ยว ก็จะมีนะครับนักท่องเที่ยวมีแขก บ้านแขกเมืองเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องมากราบสักการะนะครับครูบาอาจารย์ นี่ครับป้ายวัดป่าสุทธาวาสครับ นี่ บรรยากาศร่มรื่นครับเป็นวัดที่อยู่ในเมืองนะครับแต่ก่อนเป็นป่าครับพี่น้อง แต่ก่อนเป็นป่า เขาก็เลยเรียกว่าวัดป่าสุทธาวาสนะครับเนาะหาหมองจอดรถกันครับพี่น้อง อืม อันนี้เป็นโบสถ์นะครับเนาะ โบสถ์นี้ครับโบสถ์นี้สำคัญนะครับเนาะองค์หลวงปู่มั่นครับเพิ่นได้ละสังขารที่ วัดป่าสุทธาวาสนะครับ ตรงโบสถ์นี้นะครับที่เป็น ที่ประชุมเพลิงนะครับ ศพของหลวงปู่มั่นนะครับเนาะสรีระสังขารของหลวงปู่มั่นครับ เพิ่นก็เลยสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์ตรงนั้นเลย ตอนนี้ก็ กุฏินะครับพระเพิ่นก็มีการ บูรณะซ่อมแซมนะครับ เข้ามาในเขตวัดแล้วครับพี่น้อง สิเว้าเสียงดังบ่ได้นะครับบัดนี้ ข้างหน้าเรานะครับจะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นครับ ครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะขึ้นไปกราบนะครับ สักการะ นะครับรูปปั้นนะครับแล้วก็อัฐินะครับของหลวงปู่มั่น และตอนนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับโบสถ์ โบสถ์นี้นะครับเป็นโบสถ์ที่ ที่ พระราชทานเพลิงศพนะครับเนาะขององค์หลวงปู่มั่นครับ ตรงนี้ครับ โบสถ์สวยงามมากครับพี่น้อง หลังใหญ่แล้วก็สวยงามมากครับ บ่แน่ใจว่าเพิ่นให้เข้าไปหรือบ่ครับช่วงนี้ครับ โบสถ์สวยงามมากครับ แต่ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง เป็นพระหรือเปล่าครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง โซนนี้ครับ เราก็จะบูชาดอกไม้ นะครับเนาะ ตรงนี้ครับโบสถ์ครับ เช้านี้ครับคนยังเงียบครับ เดี๋ยวเราทำบุญนะครับ บูชาดอกไม้แล้วเดี๋ยวเราสิขึ้นไปกราบนะครับ รูปปั้นองค์หลวงปู่มั่นเดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้า ผู้หญิงนะครับเนาะมันก็จะมีสำหรับคนที่ใส่กางเกงที่บ่สุภาพ หรือว่าใส่กระโปรงบ่สุภาพครับมันก็จะมีผ้าถุงให้ครับผ้าถุงมีผ้าถุงให้สวมใส่ก่อนนะครับเพื่อความสุภาพเรียบร้อยครับสวยงามครับพี่น้องวันนี้โชคดีมากเลยครับคนบ่หลายครับ ถ้าเป็นวันหยุดหรือเทศกาลนี่ครับคนสิหลายครับพี่น้องวันนี้เงียบๆครับพาพี่พาน้องครับ มากราบสักการะหลวงปู่มั่นครับอัฐบริขารต่างๆครับของเก่าครับหลวงปู่หลวงปู่มั่นเพิ่นก็ได้ใช้ตอนธุดงค์นะครับเนาะผู้ใดบ่เคยเห็นครับนี่ครับมาเลยครับเด้อพี่น้องอันนี้เป็นรูปปั้นนะครับหลวงปู่มั่นนะครับหลังจากที่เรากราบหลวงปู่มั่นแล้วนะครับเราก็จะได้ออกไปข้างนอกครับอันนี้เป็นนะครับสบงจีวร นี่เป็นทางไปกุฏิหลวงตาบัวนะครับเนาะ ตอนที่หลวงตาบัวเพิ่นมา หาครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง มันก็จะมี กุฏินะครับ อืม กุฏิหลวงตาบัวครับ จากที่เราไป กราบนมัสการองค์หลวงปู่มั่นเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เราก็ได้แวะไปที่กุฏิหลวงตาบัว อยู่ในวัดนะครับเนาะอาจจะคุยเสียงดังหรือบ่เสียงดังบ่ได้ครับพี่น้อง ต่อไปเราจะ ไป นะครับดูพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่หลุยครับ หลวงปู่หลุย พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยนะครับ สิตั้งอยู่ตรงข้ามครับกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น หลวงปู่หลุยจันทสาโร นะครับเนาะ แถวนี้จะร่มรื่นครับ เย็นครับ ผู้ใดมีโอกาสนะครับเนาะมาจังหวัดสกลนครครับ เชิญชวนครับพี่น้องแวะมานะครับกราบสักการะ นะครับรูปปั้น นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ ของดีหลายครับพี่น้องสกลนครเรา การรู้จักโตรู้จักตนเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว นี่ครับ มาวัดอย่าคิดว่าจะได้บุญ ถ้าบ่ปฏิบัติ นะครับเนาะบ่ได้บุญแน่นอนครับถ้าไม่ปฏิบัติ อันนี้เพิ่นปิดพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะ บ่สามารถเข้าไปได้ครับพี่น้องก็ให้พี่น้องเบิ่งข้างหน้า นะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุย อ่าจะมี ธรรมชาติครับพี่น้องธรรมชาติจะมีนกมี หนูมีกระต่ายกระรอกครับ ที่ ลงมาจิกินอาหาร กระรอกกันลงมาแลเด่นเพราะต้นไม้ธรรมชาติยังกระหลายอยู่ครับ นั่นไปแล้ว นี่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพาพี่พาน้องมาเฮ็ดบุญเนาะครับเนาะ เฮ็ดบุญครับที่วัดป่าสุทธาวาสครับ อืม ในหลวงเพิ่นก็เคยมานะครับที่นี่ครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะผู้ใดมีโอกาส นะครับอยากมานะครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์ครับพี่น้องเชิญชวนเลยครับ ผู้มีจิตศรัทธาอยากมาเฮ็ดบุญก็เชิญนะครับเนาะวัดป่าสุทธาวาสครับ นี่โบสถ์ครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิย่างกลับนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิไปปิดคลิปอยู่ข้างโบสถ์ครับพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ คนมาหลายครับมื้อนี้ สงสัยจะมีงานบวชครับ งานบวช แม่นแท้ๆครับพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับสาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อสวัสดีครับ